มื้อนี้ Yaisom ก็ได้เอาเม็ดข้าวโพดเนาะมาปลูกค่ะ ปลูกหลุมละ 1 เม็ด 2 เม็ด ถ้าเม็ดบ่สมบูรณ์ค่ะ ต้นเขาก็ปลูกได้ครึ่งคูครึ่งแถว เพิ่งปลูกได้ไปสามคูค่ะพี่น้อง แล้วก็สิเอารถน้อยค่อยไถไปค่ะพี่น้อง อันนี้ก็ไถรอบสองแล้ว ไถยกคูรอบสอง รอบแรกก็ฝนตกใส่ ดินแน่นหญ้าเกิดก็ต้องได้ไถพรวนใหม่เนาะ แบบนี้แหละ ถ้าเฮาจ้างเพิ่นก็สิได้เสียค่าใช้จ่ายไปหลายรอบหั้นนะพี่น้อง ก็เลยเอารถไถน้อยค่อยยกไปก่อน ยกปลูก ต้นข้าวโพดนี้ Yaisom เพาะไว้เนาะ ก็บ่ค่อยออกปานใดค่ะ ระยะห่างก็ประมาณ 40 ถึง 50 เซนค่ะ อันนี้ก็กะประมาณเอา หลุมละต้น สองต้นก็บ่ค่อยมีค่ะ หลุมละต้น อันนี้ปลูกไปแล้วประมาณ 100 ต้น ครึ่งแถวค่ะพี่น้อง ได้ครึ่งคันคู คันคูนึงก็ประมาณ 200 ต้น 200 กว่าต้นนี่แหละ ยาวประมาณ 80 เมตร กะบางคูก็อาจบ่ถึงค่ะพี่น้อง ปลูกไว้ รอบนี้ปลูกไว้กินไว้ขายด้วยค่ะพี่น้อง เป็นข้าวโพดข้าวเหนียวฝักสีขาว แต่ก่อนเคยปลูกฝักสีขาวม่วง แต่ก็รู้สึกว่าแล้วแต่เนาะ ก็แซ่บคือกันค่ะ ยกคูสามแถวนี่คือปลูกข้าวโพดหมดค่ะพี่น้อง กะตีประมาณคูละ 200 ก็เพิ่งได้ 600 เนาะ แล้วจะปลูกต่ออีกประมาณคูหนึ่งกับครึ่ง ครึ่งคูเนาะ ครึ่งคันคูนี่ก็ประมาณ 200-300 เนาะ 200-300 ต้น 200-300 ต้น เป็น 2 4 6 8 เป็น 900 ต้นค่ะพี่น้อง แล้วก็ถั่วฝักยาวก็สิปลูกครึ่งคูค่ะ มี Yaisom เพาะไว้เนาะ มีแล้ว 100 ต้นค่ะ 100 กว่าต้นจักหน่อยหั้นนะ เป็นถั่วฝักยาวพันธุ์ลำน้ำพองค่ะพี่น้อง เนื้อเขาสิหลายเนาะ แล้วก็นิ่ม ตำก็แซ่บแบบนี้ อันนี้คือเฮาปลูกกินปลูกขายในหน้าฝนก็ลำบากแน่ เพราะว่าฝนตก ดินก็บ่แห้งแบบนี้ ก็ต้องได้ไถพรวน นี่กำลังไถแบบนี้ค่ะพี่น้อง รถไถน้อย ค่อยไถไปค่ะพี่น้อง ไถอีกประมาณสองคู แล้วก็จะเอารถไถน้อยไถให้หมด ไถให้เบิด แล้วก็บัดนี้ก็จะเอารถไถใหญ่มายกคูเลยค่ะพี่น้อง แล้วก็จะปลูกฟักทอง อย่างอื่นก็อย่าเพิ่งปลูก ปลูกฟักทองก่อนค่ะ ได้ผลบ่ได้ผลก็รอลุ้นรอเบิ่งนำกันนะคะ